ให้คนจีว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี้เราอยู่กับผมแอดมินโฮคุโตะสายเกลืออีกครั้งนะกับช่วง อ่ารีวิวเรื่อยเปื่อยสไตล์โฮคุโตะนะฮะห่างหายไปนานวันนี้คลิปนี้อาจจะมีเสียงอื่นเข้ามานิดหน่อยนะเพราะว่ายังไม่ได้อันนั้นไมค์ยังไม่ได้ปรับไมค์อะไรใหม่ใหม่เลยนะฮะอันนี้คือเปิดได้ไมค์ใหม่ไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้อันนั้นเลย ก็วันนี้เราจะมารีวิวด่วนๆนะฮะเป็นรีวิวที่ไม่ได้เน้นจริงจังเลยมากก็คือเราจะมารีวิวอ่าเซต Happy อ่า Happy New Year Gift Set สองพันยี่สิบสอง ของ Vanguard นะครับแหม่ เรียกได้ว่าอยู่ๆก็มารีวิวเนาะเออเพราะว่าปกติช่องเราเนี่ยไม่ค่อยได้รีวิวอะไรอย่างนี้ และถ้าใครตามช่องผมมานานจะรู้ว่าผมก็เคยเล่นการ์ดนะ ผมเล่นการ์ดได้แหละเออผมเล่นการ์ดเลย ก็เรียกได้ว่าผมห่างหายจาก Vanguard ไปเยอะมาก แต่สาเหตุที่ผมมารีวิวเซตนี้เพราะว่าผมมี สิ่งที่อยากได้อยู่นะ ก็คือนี่สองใบนี้สองใบนี้สองใบนี้ ก็คือนี่ไนโรสไนโรสกับแฮร์รี่ กล้องไม่โฟกัสเลย อ่ะผมต้องการไนโรสใบนี้กับแฮร์รี่ใบนี้นะเรียกได้ว่าไอ้สองใบนี้เนี่ย กูไม่มีปัญญาได้สัมผัสเลย ผมเป็นคนที่เล่น deck เพลมูนกับไนกับแกนบูเป็นหลักเลยเล่นสายแฮร์รี่กับสายไนโรสด้วย ไอ้ตอนที่สองใบนี้แม่งออกมาแรกๆอ่ะผมไม่ได้มีปัญญาไปอาจเอื้อมมาได้ใช้กับเขาเพราะแรกๆมันเป็นอันนี้ใช่ไหม promo งานแข่งแล้วคราวนี้แม่งออกยากมาก ปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่มีปัญญาได้ใช้นะฮะจนได้มาตอนนี้แหละ ได้มีปัญญาใช้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมา unbox กันเนาะอุ้ย โอเคมาใหม่กัน ก็บอกได้เลยว่าอ่าเห็นว่าเซตนี้เนี่ยผมสาเหตุที่ผมเปิดอันเดียวไปก่อนว่าผมอยากดูเชิงไปก่อนไงผมไม่ได้กลับไปเล่นการ์ดเลยจริงจังแล้วผมแต่แต่ผมอยากได้สองใบนี้ไง ผมเลยอยากเปิดดูเชิงไปก่อนว่ามันน่าเปิด เอาครบเลยไหมเพราะถ้าเกิดน่าเปิดเอาครบผมก็จะเปิดเอาครบเลยนะ เออ ยิ้มเลย เห็นได้เห็นได้ข่าวว่าเซตนี้นี่คือ จี บี ที สิบสาม จะเกลื่อนมากเลย ซึ่งถ้าผมได้ จี บี ที สิบสาม นี่คือกูยิ้มเลยนะ กูยิ้มนี่คือไม่ได้ดีใจว่าว้าวฉันได้ จี บี ที สิบสาม ที่ฉันต้องการแต่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูก็จะเท่ากับว่าผมก็จะได้ขยะมาเพิ่มนะ เพราะว่า ผมเนี่ยคือมีเศษซากขยะ Vanguard เหลือเยอะมากจากไอ้เซต New Year ก่อนหน้าเนี่ยที่มันเป็นเซตที่มันให้ ไอ้สุ่มเปิดหาโคโนเน็กเทดอ่ะเออโคโนจีเน็กเทดนะฮะ ก็ไหนดูซิจ้ะ เซตนี้มันการันตีไอ้การ์ดสองใบเนี่ยผมเลยเปิดได้อะไรเนี่ย จี บี ที เอ่อ จี บี ที อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอดู promo ก่อน promo นะฮะ promo นะนี่ไง มาแล้วไนโรดกับแฮร์รี่ แล้วก็มีการ์ดจากอนาคตมาให้เราอู้ทำไมเขาปั๊มดีจังเลยอ่ะ ดูดิ เขาทำดีมากเลยอ่ะคุณ นี่ไง มีการ์ดจากอนาคตมา เป็นของภาค V ใช่ไหมอ่า แล้วก็ เนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการเลย สิ่งที่ผมต้องการโอเคเดี๋ยวไว้ ว่ากันอีกที ตอนที่มันออกมาใหม่ๆนี่กูไม่มีไม่มีไม่ได้มีปัญญาได้นะโอ๊ย ขออภัยในความไม่สะดวกกับขาตั้งกล้องนะฮะ เพราะเราใช้ เทปกาวเพื่อขาตั้งกล้องเพราะเราไม่มีปัญญาซื้อขาตั้งกล้องนะฮะ มา เดี๋ยวคนดูด่ากูมีปัญญาซื้อเดี๋ยวมึงไม่มีปัญญาซื้อขาตั้งกล้องนะ โอเคเปิดมาใบแรกเป็นการ์ด หน้าโง่ๆนะฮะแล้วก็ มี หลังกล่องให้เหรอหรือมันคืออะไรทำไมมันติดอย่างนี้วะ ทำไมมันติดดูทุเรศจังเลย เป็นการ์ดให้อีกทีใช่ไหมเป็นการ์ดสุ่มให้อีกทีครับ ครับเป็นจีอ๋อจีการ์ดจีการ์ด โอเคใบแรกได้จีการ์ดของ Shadow Paladin นะฮะของ Link Joker แล้วก็ได้จีการ์ดของ Oracle ไม่ได้เล่นด้วยนะไอ้สามแคนเนี่ยกูไม่ได้เล่นด้วย มา นอกจากนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวขอดูดิมันมีบอกแค่ว่าได้ไอ้การ์ดหน้ากล่อง อันนี้นี่คือ จี บี ที สิบสาม ได้อะไรวะ เดี๋ยวขอแกะตรงนี้ออกเลยแล้วกันเนาะ อึ๊บอยากรู้ไงอยากรู้ไงไม่ได้ตามเก็บ Vanguard อะไร Vanguard นานแล้ว ขอตัดเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนก็ได้เพื่อนผมเล่น Aqua Force แต่ผมไม่ได้เล่น Aqua Force นึกว่า จี บี ที สิบสาม มันเป็นเซตของ Dark Erase นะแต่สงสัยผมน่าจะจำผิดละ อ่ะตัด ถ้าการ์ด เป็นอะไรขึ้นมานี่ชิบหายกูเลยเนี่ย เท่ากับว่ากูจะได้ขยะเพิ่มนะให้เพื่อนเพื่อนก็ไม่เอาด้วยนะ โอเคมา จี บี ที สิบสาม นะฮะเซตของ Aqua Force booster ของ Aqua Force กับ Murakumo นะ อ่าเป็น Aqua Force กับ Murakumo แล้วก็แองเฟนี่สิ่งที่ผมต้องการ บี ที ผมเคยอยากเล่นไอเนี่ย Angel Feather เออแต่เนี่ยแหละกูได้โอกาสเล่นแล้ว นี่ไง จี บี ที สิบสาม มีของให้ด้วย เดี๋ยวต้องดูอีกทีเนาะมันถ้ามันถ้า จี บี ที สิบสาม มันเกิดจริงผมก็อาจจะตามให้ได้ จี บี ที สิบสาม ครบสี่กล่องเลย ถ้าเกิดว่า trigger ของ Oracle มันครบนะเพราะว่าผมอยากเล่นเออไม่ใช่ Oracle แองเฟเออผมถ้า trigger ของแองเฟมันครบนะผมจะเล่นแองเฟไงอยากเล่นแองเฟสายนี้ หลังกล้องนะครับเป็น อ่า จอมนาวาแห่งคลื่นคลั่งอเล็กซานดรอสนะฮะแม่งไม่ได้ใช้อยู่ดีกูเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนเอาไปให้เพื่อนเออ เดี๋ยวเอาเอาควาไปให้เพื่อนเนาะโอเคประมาณนี้สำหรับ Vanguard Gift Set นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะทั้งหมดคือทั้งหมดนี้คือได้เก้าสิบเก้าบาทนะฮะ ก็ถือว่าโอเคดีนะสำหรับคนที่อยากหาเก็บการ์ดตัวเก่าที่แม่งหาไม่ได้แล้วแล้วก็สำหรับใครที่อยากตามหาไอ้สามใบ ไอ้ไอ้สองใบไอ้ไอ้สองใบเนี้ยไอ้สองใบเนี้ย ก็สามารถหาได้ในเซตนี้นะฮะก็ประมาณนี้เนาะเราไม่ได้ ได้ว่ารีวิวนี้มันเป็นรีวิวที่เหี้ยมากเพราะกูไม่ได้เซตฉากไม่ได้อะไรเลย อยากถ่ายก็ถ่ายนะครับประมาณนี้เนาะโอเคก็แค่นี้แหละนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเย่ชัดไหมก็ไม่รู้เลยนะแม่งไม่ได้โฟกัสกล้องเลย